สวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะวันนี้พบกับซ้อหญิงพิงเสาคนเดิมกันอีกแล้วค่ะวันนี้น้องหญิงมีฟุตบอล 5 คู่จัดหนักจัดเต็มมาฝากพี่ๆกันเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ก่อนที่จะรับชมรับฟังคลิปอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องหญิงด้วยค่ะ เราดูคู่แรกของวันนี้กันเลยค่ะปอโตพบกับ AS โรม่าค่ะเวลาตี 3ตรง สำหรับคู่นี้นะคะพี่ๆคนไหนที่ทายสกอร์เข้ามาถูกนะคะน้องหญิงมีเสื้อฟุตบอลสวยๆให้ด้วยค่ะ เรามาเริ่มคู่แรกกันเลยค่ะตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 21 นัด ชนะ 13 เสมอ 4 แพ้ไป 4 ค่ะ มีทั้งหมด 43 คะแนนอยู่อันดับที่ 3 ของตารางสกอร์เรท 61.9% ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด 24 นัดค่ะ ชนะ 9 เสมอ 7 แพ้ 8 ค่ะ มีทั้งหมด 34 คะแนนอยู่อันดับที่ 9 ของตารางสกอร์เรท 37.5% 6 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันค่ะปอโต้ค่ะชนะ 3 เสมอ 2 แพ้ 1 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1 และอีก 1 นัดนะคะปอโต้เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์2-1 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 3 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดเพิ่งเสมอกับสปอร์ติ้งลิสบอนมาด้วยสกอร์1-1 แล้วก็เสมอกับลิโอลาฟมาด้วยสกอร์2-2 7 นัดทีมเยือนค่ะ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะโดย 2 นัดล่าสุดเพิ่งชนะเอซีเวนิสมาด้วยสกอร์1-0 แล้วก็แพ้ให้กับเอซีมิลานมาด้วยสกอร์3-1สำหรับราคาต่อรองของทุกคู่นะคะมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะแต่พี่ๆไม่ต้องกังวลค่ะถ้าเป็นครอบครัวเดียวกับน้องหญิงนะคะมีอัปเดตให้พี่ๆตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ราคาต่อรองของคู่นี้ค่ะเปิดมาที่ปอโตเป็นต่อค่ะ 0.25 ค่ะน้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.94 ค่ะน้ำทีมรองอยู่ที่ 0.83 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 2.5 ค่ะน้ำอยู่ที่ 0.95 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.92 ราคาสูงแรกเปิดมาที่ 1 ลูกค่ะน้ำสูงแรกอยู่ที่ 0.87 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.98 เราดูความพร้อมของเจ้าบ้านปอโต้กันค่ะภายใต้การนำทีมของมาตินอาเซมีค่ะสภาพความพร้อมวันนี้นะคะจะขาดอีวานมังกาโนค่ะมาโกกูริสค่ะแล้วก็มาตินฟานาเดสยังคงต้องพักรักษาตัวอยู่วางระบบมาที่ 3-4-2-1 ค่ะแนวรุกจะวางโรดิโกโมล่าค่ะแล้วก็เปเป้คอยปั้นเกมร่วมกันโดยมีหน้าเป้าเป็นซามัวเกโฮวาค่ะลงล่าตะข่ายเรามาดูความพร้อมของฝั่งทีมเยือน AS โรม่ากันค่ะทีมดังจากกันโซเซเรียค่ะภายใต้การทำทีมของกุนซือเคลาดิโอลานิเอลี่ค่ะสภาพความพร้อมวันนี้นะคะยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาค่ะขณะที่เลอันโดปาเรเดสค่ะได้พักในเกมเมื่อสุดสัปดาห์จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในวันนี้วางระบบมาที่ 3-4-2-1 แนวรุกก็จะใช้เปาโลดิบาล่าค่ะกับนิโคโลปิซิลี่ค่ะคอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอาร์เตมดับบิกค่ะลงล่าตะข่ายในเกมนี้ เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเจ้าถิ่นปอโต้ค่ะเพิ่งจะเปลี่ยนโค้ชใหม่ค่ะทำให้ผลงานช่วงหลังของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะเพราะต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบใหม่ที่ใช้หลัง 3 ค่ะทำให้ฟอร์มช่วงหลังลดประสิทธิภาพลงไปอย่างมากเลยค่ะขณะที่ทีมเยือนเอสโรม่าค่ะพวกเขากำลังทำผลงานได้ดียอดเยี่ยมเลยค่ะหลังจากปรับเปลี่ยนทดลองมาสักพักแล้วช่วงนี้ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะกับเรทราคาที่เปิดออกมาเจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อปอค่ะน้องหญิงแนะนำนะคะอยู่ฝั่งรองทีมเยือนน่าจะดีกว่าค่ะเพราะมองว่า AS โรม่ากำลังทำผลงานได้ดีเกมนี้น่าจะบุกมาเน้นแพ็กเกมรับและรอสวนกลับตามสไตล์ทีมเยือน คู่ต่อไปของวันนี้ค่ะ อักมาพบกับกาลาตาซารายค่ะเตะเวลาตี 3ตรง ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 22 นัดค่ะ ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 6 มีทั้งหมด 40 คะแนนค่ะ อยู่อันดับที่ 4 ของตารางสกอร์เรท 54.5% ตารางคะแนนทีมเยือนกาลาตาซารายค่ะเตะทั้งหมด 21 นัดค่ะ ชนะ 18 เสมอ 3 ค่ะ มีทั้งหมด 57 คะแนนอยู่อันดับที่ 1 ของตารางสกอร์เรท 85.7% ทั้งคู่เพิ่งพบกันมาแค่ 1 นัดเท่านั้นค่ะ โดยเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะ เพิ่งชนะ PEC สวอด้วยสกอร์2-0 ค่ะ แล้วก็ชนะควิกบอยด้วยสกอร์3-1 7 นัดทีมเยือนค่ะ ชนะ 4 เสมอ 2 แพ้ 1 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะ เพิ่งชนะโบลูสปอร์มด้วยสกอร์4-1 ค่ะ แล้วก็ชนะกาเซนเทปด้วยสกอร์1-0 ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะ เปิดมาที่ราคาเสมอค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.97 ค่ะ แล้วก็น้ำของฝั่งกาลาตาซารายอยู่ที่ 0.92 ค่ะ สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 3.25 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.97 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.90 ราคาสูงแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่ 0.82 ค่ะ น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.97 เรามาดูความพร้อมของเจ้าถิ่นอักมาวันนี้ค่ะ ทีมดังจากฮอลแลนด์ค่ะ ภายใต้การทำทีมของกุนซือมาเทนค่ะ สภาพความพร้อมวันนี้จะขาดแม็กเมดิงค่ะ เซียยาไมกุมาลูเบนฟานบอมเบลค่ะ แล้วก็อิบราฮิมซาดิก ที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนามขณะที่คริสเตียนเบลิชค่ะ ติดโทษแบนไม่สามารถช่วยทีมได้ ด้วยการจัดทัพวางระบบมาที่ 4-2-3-1 ค่ะ แดนกลางเนี่ยก็จะใช้สเวนไมนาสค่ะ เจเดนแอดไดค่ะ แล้วก็เมแคลาโดค่ะ คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างชอยแพรลอดดาวยิงประจำทีม ความพร้อมของทีมเยือนกาลาตาซารายค่ะ ยอดทีมจากตุรกีค่ะ ภายใต้การทำทีมของกุนซือโอคานบูลุกค่ะ สภาพความพร้อมวันนี้นะคะ ถือว่าเสียหายหนักเลยค่ะ เพราะเกมนี้จะขาดกำลังสำคัญอย่างวิกเตอร์ออซิเมนค่ะ ดาวินซอนซานเซสค่ะ แล้วก็ลูคัสตอเรล่าที่ติดโทษแบนทั้ง 3 รายเลยค่ะ วางระบบที่ 4-2-3-1 แผงมิดฟิลด์ตัวรุกจะใช้โรลันสไลด์ค่ะดริสเมอร์เทนค่ะ แล้วก็บาริสอันเปอร์ยิมาสค่ะ คอยปั้นเกมร่วมกันสนับสนุนหัวหอกตัวเป้าอย่างอันบาโรโมราตาลงบูในเกมนี้ค่ะ เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะ เจ้าถิ่นอักมาเกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้านก่อนเป็นนัดแรกค่ะ แมตช์นี้เตรียมเปิดรังรอรับการมาเยือนของกาลาตาซารายค่ะ ทีมดังจากตุรกีค่ะ บอกเลยว่าจะเป็นเกมที่สู้กันสนุกสูสีอย่างแน่นอนค่ะเลยราคาเปิดออกมาเสมอค่ะ ยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงเท่าไหร่ค่ะ เพราะโอกาสเสียทรัพย์มีสูงมากเลยค่ะ แนะนำว่าดูเอาสนุกก็พอค่ะแต่ถ้าให้น้องหญิงเลือกนะคะ น้องหญิงเลือกอยู่ฝั่งเจ้าบ้านน่าจะดีกว่าค่ะ เพราะได้เปรียบที่เล่นในบ้านด้วย บวกกับฝั่งของทีมเยือนเนี่ย เสียกำลังสำคัญไปหลายคนเลยค่ะ คุณภาพย่อมลดลงเป็นธรรมดาค่ะ ดังนี้ค่ะ เกมนี้น้องหญิงฟันธงค่ะ อักมาน่าจะมีลูกฮึดเบียดเอาชนะทีมเยือนได้ค่ะ คู่ต่อไปของวันนี้ค่ะ PAOK ซาโลนิกาค่ะ พบกับสเตโอบูคาเรสค่ะเตะกันเวลาตี 3ตรงเช่นเดียวกันตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 22 นัดค่ะ ชนะ 12 เสมอ 4 แพ้ 6 ค่ะ มีทั้งหมด 40 คะแนน อยู่อันดับที่ 4 ของตารางสกอร์เรท 45%ตารางคะแนนทีมเยือนค่ะเตะทั้งหมด 26 นัดค่ะ ชนะ 12 เสมอ 10 แพ้ 4 ค่ะ มีทั้งหมด 46 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางสกอร์เรท 46.2%คู่พบกันมาแค่ 4 นัดเท่านั้นค่ะ โดยที่เจ้าบ้านนะคะชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะ สเตโอบูคาเรสต์เป็นฝ่ายชนะด้วยสกอร์1-0 ค่ะ แล้วก็เสมอไป 1 นัดด้วยสกอร์1-1 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านค่ะ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดถล่ม OFI เครเต้ด้วยสกอร์5-0 ค่ะ แล้วก็แพ้ให้กับ AEK เอเธนไปด้วยสกอร์2-1 7 นัดล่าสุดทีมเยือนค่ะ ชนะ 3 เสมอ 3 แพ้ 1 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุด ชนะเซฟซี่ไปด้วยสกอร์3-0 ค่ะ แล้วก็เสมอปิโตลูโปรเอสตีไปด้วยสกอร์0-0 ราคาต่อรองคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านเป็นต่อ 0.75 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.94 น้ำทีมรองอยู่ที่ 0.95 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 2.5 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.98 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.89 ราคาต่อรองสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ 1 ลูกค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่ 0.96 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.89 ความพร้อมของเจ้าบ้าน PAOK วันนี้ค่ะ เพิ่งจะบุกเอาชนะ OFI เครเต้มาด้วยสกอร์ 5-0 ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมยังไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ นอกจากยีลีฟพาฟเลสกาค่ะนายทวารจอมเก๋าวัย 32 ปี ซึ่งเดี้ยงยาวอยู่เพียงรายเดียวเท่านั้น คาดว่าวางระบบมาที่ 4-2-3-1 โดยมีแบรนดอนโทมัสค่ะ ออกสตาร์ทยืนเป้าล่าสกอร์และใช้อันดิยาชิปโควิดค่ะ จานิส คอนสแตนเตเลียส กับไทซอน บาเซลอสค่ะ เป็น3ประสานกลางลุกคอย support อยู่ด้านหลังตามระเบียบ เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนสเตโอบูคาเรสต์วันนี้กันค่ะ เพิ่งจะเปิดรังทุบเซฟซี่มาด้วยสกอร์3-0 ในลีกช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงสนามวันนี้นะคะ จะไม่มีดาเลียสโอลาลูค่ะกับมิไฮลิซันดูค่ะ2แข้งเด้งค้างสต็อกซึ่งอยู่ในระหว่างพักรักษาตัวค่ะ คาดว่าวางระบบที่ 4-2-3-1 โดยมีดาเนียลบิลิเกียค่ะ ออกสตาร์ทยืนหน้าตะข่ายและใช้ฟลอรินทานาเซ่ค่ะ รับจ็อบ playmaker คอยสนับสนุนอยู่ด้านหลังเหมือนเช่นเคยเรามาดูสรุปคู่นี้กันค่ะ เจ้าถิ่น PAOK ค่ะ ผลงานตลอด 5 เกมท้ายนะคะ สามารถกำชัยไปได้ถึง 3 ครั้ง แพ้เพียงครั้งเดียวเสมอ 1 ค่ะ แถมผลิตสกอร์เป็นกอบเป็นกำรวมถึง 13 ประตูตุงๆเลยทีเดียว นอกจากนี้การพบกันหนล่าสุดนะคะ ก็แพ้คาหลังให้กับทีมเยือนไปด้วยค่ะ น่าจะเก็บความแค้นไว้เต็มพิกัดเลยค่ะ ฉะนั้นทีมเยือนสเตโอบูคาเรสนะคะ คงจะต้องเล่น safe ไว้ก่อนค่ะ เพราะรู้ตัวเดียวค่ะว่าเป็นรองและฝากรอยแผลไว้ด้วยทว่าหากเจอเกมรุกที่ดุดันเข้าเล่นงานดูทรงแล้วต้านยากค่ะ น้องหญิงแนะนำอยู่ต่อไม่ง้อดวงฟันธงจัดรอบ PAOK เฮลั่นซอยแน่นอนค่ะ เรามาดูคู่ต่อไปของวันนี้กันค่ะ เฟเนบาเช่พบกับอันเดเลสค่ะ เวลาเที่ยงคืน 45 ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 22 นัดชนะ 17 เสมอ 3 แพ้ 2 ค่ะ มีทั้งหมด 54 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางสกอร์เรท 77.3% ตารางคะแนนของทีมเยือนอันเดเลสค่ะเตะทั้งหมด 25 นัดค่ะ ชนะ 12 เสมอ 6 แพ้ไป 7 ค่ะ มีทั้งหมด 42 คะแนนอยู่อันดับที่ 4 ของตารางสกอร์เรท 48.0% 5 นัดล่าสุดที่ทั้งคู่พบกันนะคะเฟเนบาเช่เป็นฝ่ายชนะไป 3 เสมอไป 2 ค่ะและ 2 นัดล่าสุดเฟเนบาเช่เป็นฝ่ายชนะไปด้วยสกอร์2-0 แล้วก็เสมอกันไป 1 นัดด้วยสกอร์2-2 7 นัดล่าสุดของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่ค่ะ ชนะ 5 เสมอ 2 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดเพิ่งชนะให้กับอรัญญาสปอร์ด้วยสกอร์2-0 แล้วก็ถล่มเอซูลุมสปอร์บีบีด้วยสกอร์5-0 7 นัดทีมเยือนอันเดอร์เลสค่ะ ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 3 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดเพิ่งชนะ ลอยเยนอันเวิร์ฟไปด้วยสกอร์2-0 แล้วก็เสมอกันไปด้วยสกอร์2-2 ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่เฟเนบาเช่เป็นต่อ 1 ลูกค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.83 ค่ะ น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.94 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 2.75 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.86 น้ำต่ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.99 ราคาสูงแรกค่ะ เปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.92 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.77 ความพร้อมของเจ้าบ้านเฟเนบาเช่วันนี้ค่ะ เจ้าบ้านจากดินแดนไก่งวงค่ะ อยู่ในช่วงที่ฟอร์มการเล่นกำลังสวยหรูเลยทีเดียวค่ะ เขาวินมา 3 แต่ก่อนลงสนามวันนี้มีเรื่องให้ต้องแก้ไขค่ะ เนื่องจากจะไม่ได้ใช้งาน ชากาโซยุนชูค่ะ กองหลังที่ได้รับบาดเจ็บนัดล่าสุดไม่พร้อมในเกมนี้ค่ะ ส่งผลให้จะได้โซฟียานอัมราบัตค่ะ ที่ปกติเล่นเป็นมิดฟิลด์ลงมาเยือนทำหน้าที่แทนส่งผลให้แมตช์นี้เซบาสเตียนซิมัสกี้ค่ะ จะได้โอกาสลงทำหน้าที่ตรงจุดที่โหว่ได้ค่ะ ด้านเกมรุกเตรียมวาง 2 หัวหอกตัวเป้าอย่างเอดินเชโก้ค่ะ แล้วก็ยูเซฟเอเนสลีค่ะ ที่บวกสกอร์รวมกันไปแล้วเนี่ย 25 เมล็ดควงแขนใส่สกอร์ ความพร้อมของทีมเยือนอันเดอร์เลสวันนี้ค่ะแขกรับเชิญจากประเทศเบลเยียมค่ะน่าจะพอด้วยความมั่นใจกลับมาได้บ้างหลังจากที่นัดล่าสุดปลดล็อกคว้าชัยในรอบ 4 นัดเลยทีเดียวค่ะ แต่ก่อนออกไปนะคะ วันนี้มีเรื่องให้ปวดหัวค่ะเพราะคิเลียนซาเดล่าค่ะแบ็คขวาด้านติดโทษแบนทำให้แมตช์นี้โทมัสโฟเก้ค่ะจะลงทำหน้าที่แทนด้านเกมรุกจะใช้ขาประจำในถ้วยนี้อย่างลุยบาสเกรสค่ะ ลงยืนค้ำเดี่ยวเป็นหน้าเป้า เราดูคู่สุดท้ายของวันนี้กันค่ะมิดเทแลนด์พบกับเลออโซซิดาดค่ะเตะกันเวลาเที่ยงคืน 45 ตารางคะแนนของเจ้าบ้านค่ะเตะทั้งหมด 17 นัดชนะ 10 เสมอ 3 แพ้ 4 ค่ะ มีทั้งหมด 33 คะแนนอยู่อันดับที่ 2 ของตารางสกอร์เรท 58.8% ตารางคะแนนทีมเยือนไลออโซซิดาดค่ะเตะทั้งหมด 23 นัดชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 10 มีทั้งหมด 31 คะแนนอยู่อันดับที่ 7 ของตารางสกอร์เรท 39.1% ทั้งคู่พบกันครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะ เรามาดู 7 นัดของเจ้าบ้านกันค่ะ ชนะ 4 เสมอ 1 แพ้ 2 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดเพิ่งชนะเวเจนด้วยสกอร์2-1 แล้วก็เสมอให้กับเฟเนบาเช่ด้วยสกอร์2-2 7 นัดทีมเยือนค่ะชนะ 3 แพ้ 4 ค่ะ โดย 2 นัดล่าสุดนะคะเพิ่งชนะเอสปันยอลด้วยสกอร์2-1 แล้วก็ชนะโอซาซูน่าด้วยสกอร์2-0 ราคาต่อรองคู่นี้ค่ะเปิดมาที่ทีมเยือนค่ะต่อ 0.5 ค่ะ น้ำอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.95 น้ำทีมรองอยู่ที่ 0.84 สูงต่ำเต็มเกมเปิดราคามาที่ 2.25 ค่ะ น้ำอยู่ที่ 0.87 น้ำต่ำอยู่ที่ 1.00 ราคาสูงแรกไปมาที่ 1 ลูกค่ะ น้ำสูงแรกอยู่ที่น้ำแดงลบ 0.92 น้ำต่ำอยู่ที่ 7 ความพร้อมของเจ้าบ้านมิดทิแลนด์ค่ะ ยังไม่สามารถใช้งานเอเลียส โอลาฟสันครับลูกสาวประตูเบอร์1ที่แขนหักจนต้องพักฟื้นยาวค่ะ รวมถึงกีซุงโชค่ะ และก็คริสโตเฟอร์โอสันค่ะที่ไม่น่าจะผ่านความฟิตช่วยในเกมนี้ได้ค่ะ วางระบบที่ 4-3-3 พร้อมกับวางดาริโอ โอโซริโอค่ะ อดัมบุกซ่าค่ะ แล้วก็อารันซิมเซียค่ะ เป็นสามประสานแดนหน้า เรามาดูความพร้อมของทีมเยือนเรอัลโซซิดาดวันนี้ค่ะ วันนี้จะไม่สามารถใช้งานฮามารีเตาเล่ค่ะ แข้งแนวรับที่เดี้ยงยาวอยู่ก่อนแล้วค่ะ ส่วนในลายของอีกอร์ซูเบเดียค่ะกับอันบาโลนะคะ2แนวรับที่ยังต้องรอเช็คความฟิตก่อนวางระบบที่ 4-1-4-1 พร้อมกับวางบราดิสเมนเดสค่ะกับลูกาซูซิสเป็นตัวปั้นเกม แล้วก็มีมิเกลโอยาซาบานค่ะออกสตาร์ทแดนหน้า เรามาดูภาพรวมของคู่นี้กันค่ะเกมยูโรปาลีกในคู่นี้ค่ะทางฝั่งของเรอัลโซซิดาดนะคะจะเป็นฝ่ายบุกไปเยือนมิดทิแลนด์ก่อนในเลกแรกค่ะเมื่อมองจากสภาพความพร้อมก่อนเกมต้องยอมรับว่ามิดทิแลนด์ดูดีกว่าค่ะเพราะมีเวลาเต็มตัวค่อนข้างเยอะ และก็น่าจะได้ศึกษาเกมการเล่นของทีมเยือนเป็นอย่างดีค่ะขณะที่ทีมเยือนที่ชื่อชั้นดูดีกว่าก็จริงค่ะชนะมา2เกมหลังทุกรายการ แต่ยังมีจุดที่น่ากังวลอยู่ก็คือการเล่นนอกบ้านเนี่ยฟอร์มหลุดแพ้3เกมหลังค่ะยิ่งทางฝั่งทีมเจ้าบ้านวันนี้นะคะเป็นทีมที่ดุดันเอาเรื่องอยู่ค่ะยามเล่นต่อหน้าแฟนๆนะคะก็ฟอร์มดีจัดเลยค่ะประกอบกับเด็ดราคาเปิดให้ลุ้นง่ายๆค่ะมองยังไงว่าเกมนี้ไม่แพ้คาบ้านแน่นอนค่ะ ก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ5คู่จัดหนักจัดเต็มกับซ้อหญิงพิงเสาในวันนี้ค่ะเดี๋ยวน้องหญิงขออนุญาตสรุปให้พี่ๆฟังอีกรอบนะคะว่าน้องหญิงกดไลค์กดถูกใจให้กับทีมไหนกันบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ AS โรม่าค่ะอักมา PAOK ค่ะเฟเนบาเช่ค่ะแล้วก็ทีมสุดท้ายมิดเจแลนด์ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะถูกอกถูกใจพี่ๆกันบ้างหรือเปล่าถ้าถูกใจก็ตามน้องหญิงมากันได้นะคะสำหรับวันนี้เหมือนเดิมเลยค่ะต้องขอขอบคุณพี่ๆมากนะคะที่เป็นกำลังใจรับชมรับฟังคลิปของน้องหญิงจนจบไว้พบกันใหม่ค่ะ